สวัสดีครับ ในครั้งแรกนี้นะครับ เราจะมาทำการดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม สำหรับไว้พัฒนาเกมด้วย Unreal Engine 5 นะครับ โดย เราจะดาวน์โหลดทั้งหมด 3 โปรแกรมนะครับ ก็คือ Visual Studio ตัวนี้ก็จะเป็นของ Microsoft นะครับ เอาไว้สำหรับเขียนโค้ดหรือว่าเอาไว้สำหรับ Compile แล้ว Build ตัวถัดมาก็คือตัว Rider นะครับ ตัวนี้ก็จะ ทำให้การเขียนโค้ดเนี่ย ค่อนข้างที่จะสะดวกกว่าใช้ Visual Studio เฉยๆนะครับ เนื่องจากตัวนี้มัน มีฟีเจอร์นะครับ หรือว่าคนทำโปรแกรมนี้ มี ความตั้งใจบางอย่างที่จะให้มันสำหรับพัฒนา Unreal Engine ได้ง่ายขึ้น นะครับ จะทำให้การเขียนโค้ดเนี่ยค่อนข้างจะง่ายกว่า การใช้ Visual Studio แบบเฉยๆนะครับ แต่ว่า ถ้าเราใช้ Visual Studio แล้วก็ลงปลั๊กอินเนี่ยก็จะดีพอๆกัน ตัวสุดท้ายก็คือตัว Unreal Engine 5 นะครับ โอเค เรามาที่ตัวแรกก่อนก็คือ Visual Studio ก็ Search Google ตัวนี้แล้วก็กดที่ดาวน์โหลด ให้เราดาวน์โหลดตัว Visual Studio 2022 เวอร์ชันเป็นตัว Community นะครับ ฟรีดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดตัวติดตั้งเสร็จแล้วให้เรากด แล้วก็ run นะครับ อันนี้ก็กด yes ไป มันบอกให้ติดตั้งอะไรบางอย่างก่อน ก็กด continue ตรงนี้มันก็จะทำการดาวน์โหลด ไฟล์ ข้อมูลในการติดตั้งโปรแกรมนะครับ พอดาวน์โหลดมาเสร็จแล้ว ยังดาวน์โหลดไม่เสร็จนะครับ มันจะดาวน์โหลดแค่โปรแกรมที่เกี่ยวข้องก็คือสำหรับโชว์หน้าจอนี้เฉยๆ เดี๋ยวเราจะเลือก ฟีเจอร์ที่ต้องการนะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดเพิ่ม โดยฟีเจอร์ที่เราต้องการก็จะเอา ตัวนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เป็น Desktop Development with C++ แล้วก็ลงมาข้างล่างเป็นเกม Development with C++ อันนี้ไม่เกี่ยว โอเคนะครับ ก็คือเลือกสองอย่างนะครับ Desktop Development C++ แล้วก็ Game Development C++ มันบอกต้องการ ฮาร์ดดิสก์ประมาณ 8 กิกนะครับ เราก็ต้องดูดีๆว่าเดี๋ยวฮาร์ดดิสก์ที่เราจะติดตั้ง ผมจะติดตั้งไปที่ Drive C นะครับ ตรงนี้ผมเป็น SSD นะครับ เพื่อความ รวดเร็วในการ เปิด Visual Studio นะครับ หรือการทำบางอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเกมด้วย Visual Studio นะครับ เราก็กด Install ไป มันจะทำการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เนื่องจากเมื่อกี้มันมี option อยู่แถวๆนี้ว่าให้ดาวน์โหลดและติดตั้งพร้อมๆกันเลยหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ดาวน์โหลดไปแล้วก็ติดตั้งไป น่าจะต้องดาวน์โหลดทั้งหมดประมาณ2กิกนะครับ ก็ไม่ค่อยนานมากเท่าไหร่หรอก อันนี้ผมเอา Start After Installation ออกแล้วกัน อันนี้เนื่องจากว่าผมใช้อินเทอร์เน็ตความเร็ว 500 เมกะบิต 500 เมกะบิต per sec นะครับ ก็จะได้ความเร็วในการดาวน์โหลดประมาณ น่าจะ 60-70 เมกะไบต์ ต่อวินาทีนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ ก็จะเสียเวลาในการ install มากกว่านะครับ ตรงนี้ผมก็จะทำการ pause วิดีโอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จเราค่อยมา ดูกันต่อ โอเคก็ ติดตั้ง Visual Studio เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ ก็ไม่มีอะไรก็ปิดไปนะครับ ตัวถัดมาที่ผมจะลงก็คือตัว Rider Unreal Engine 4 นะครับ ตรงนี้ มันก็จะได้ลิงก์แรกมาไปดูที่ตัวลิงก์แรกนะครับ ตัว Rider เนี่ยจริงๆมันเสียตังค์นะครับ ถ้าจะซื้อมันก็จะ เสียตังค์อันนี้ผมลองซูมออก ไม่มีหน้าต่างให้ซื้อฮะ น่าจะไปที่หน้าต่างแรก ไม่เป็นไร ไม่สนใจฮะ ก็แต่ว่าตอนนี้มันมี เป็น early preview นะครับ เราก็ใช้แบบ early preview ไปก่อนนะครับ อาจจะใช้ได้ 1 เดือน 2 เดือนก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้ามันหมดอายุก็ค่อย มาดาวน์โหลดติดตั้งใหม่นะครับ แต่ว่า ถ้ามันใช้ไม่ได้จริงๆ เราก็จะไปใช้ Visual Studio นะครับ นี้กดทาย อ๋อ หน้าต่างนี้เอง จริงๆ ถ้าเกิด กดซื้อนะครับ ซื้อแบบ รายปีก็จะอยู่ที่ประมาณปีละ 150 ดอลลาร์ สำหรับปีแรกนะครับ ปีถัดไปก็จะถูกลง เพราะฉะนั้นปีแรกก็จะประมาณ 5,000 บาท ปีถัดไปปีที่ 3 ก็จะเหลือประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าใครพัฒนาจริงจังก็ควรจะซื้อตัว Rider นะครับ back กลับไปแล้วผมก็จะมาดาวน์โหลดตัว Early Access ประมาณ 800 เมกะไบต์ เสร็จแล้วเราก็ ติดตั้งนะครับ ก็กด next ไป ได้ ผมก็ติดตั้งที่ไดซีแล้วกัน ยังเหลือในที่อยู่บ้าง ก็ next ไป install โอเค ตรงนี้ก็เดี๋ยวทำการ pause ไว้ก่อนนะครับ จนกว่าจะติดตั้งเสร็จ โอเค ติดตั้งเสร็จแล้วเราลอง เรากด finish ไปก่อนนะ แล้วก็ไปดาวน์โหลดตัว Unreal Engine 5อ๋อ เดี๋ยว back กลับไปก่อน เมื่อกี้ก็คือเราก็ search คำว่า Unreal Engine 5 หรือว่า UE5 นะครับ ใน Google กดที่ลิงก์แรก แล้วก็ ถ้าเรายังไม่เคยติดตั้ง เอ๊ะ เราไม่เคยใช้มาก่อน เราก็ต้องทำการ sign in นะครับ ถ้าเรายังไม่เคยสมัคร เราก็ต้องไปที่ sign up ที่ตรงนี้นะครับ sign up เราสามารถใช้ได้หลายอย่างนะครับ เช่นใช้อีเมล ใช้ Facebook ใช้ Google อันนี้ผมจะใช้ Facebook แล้วกัน เนื่องจากว่าผมจริงๆแล้วเคย sign up ด้วย Facebook ตัวนี้ไปแล้วนะครับ มันก็เลยทำการ sign up ให้ทันทีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคย sign up ด้วย Facebook เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีให้ accept ในตัวของ Facebook อีกทีหนึ่งเราก็ทำการกด accept ไปใน Facebook ก่อนนะครับ มันก็จะทำการ sign up ให้เรา โอเค เสร็จแล้วเราก็มากดที่ดาวน์โหลด มันก็จะมี license ให้ 2 ตัวนะครับ ให้เราเลือกใช้ ถ้าเราจะทำเกมเนี่ย เราต้องเลือกตัว Publishing License นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันสำหรับ for game นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น Creator License เนี่ย มันไม่ใช่สำหรับเกมนะครับ มันจะเป็นสำหรับพวก internal project หรือว่า free project นะครับ ก็คือโปรเจกต์ภายในออฟฟิศไม่ได้เอาไว้ขายเอาไว้โชว์ภายนอกนะครับ หรือ custom application เอาไว้สร้างพวกแอปต่างๆ ที่ไม่ใช่เกมนะครับ หรือว่าเอาไว้ทำ linear content พวกฟิล์มนะครับทำหนังทำรายการทีวีนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเกมให้ใช้ Publishing License ตัวนี้มันจะเก็บค่า royalty 5% ถ้าเกิดว่าเรา exceed your product success จาก 1 ล้านดอลลาร์อะไรสักอย่างนะครับ 1 ล้านดอลลาร์ of lifetime gross revenue your product may อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าเกมเราทำรายได้เกิน 1 ล้านดอลลาร์ มันก็จะเก็บค่า royalty 5% นะครับ กดดาวน์โหลดไปก็กดติดตั้ง อันนี้เนื่องจากว่ามันใช้ฮาร์ดดิสก์ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผม change เป็นไดรฟ์อื่น change เป็นไดรฟ์ E ไดรฟ์ E แล้วก็ Program Files A E Program File UE5 ได้ปะวะ อ่ะโอเค ก็คือผมจะติดตั้งในไดรฟ์ E Program File UE5 นะครับ จริงๆก็ยังไม่ชัวร์หรอกว่าจะมีพื้นที่ อ๋อไม่ใช่ จริงๆแล้วตัวนี้มันเป็นตัว launcher เป็น launcher นี่หว่าแป๊บนึงนะครับ พลาดไปหน่อย ไปเปิดตัวติดตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ ผมลืมไปจริงๆ ตัวนี้มันเป็นตัวแค่ launcher นะครับ ไม่ใช่ตัว มันไม่ใช่ตัว Engine จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมเอาไปไว้ที่ไดรฟ์ C เนี่ยแล้วกันนะครับ ตัว Launcher มันเป็นแค่ เหมือนเป็น dashboard ไฟล์เล็กๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก โอเค ก็เดี๋ยว pause รอแป๊บนึง เมื่อกี้มันจะมีบางหน้าต่างเด้งขึ้นมานะครับ ให้เรากด accept กด yes อะไรไป เราก็กด yes กดรับไปนะครับ ตรงนี้มันจะมีกระเด้งขึ้นมา บางที ถ้าไม่ไปกด yes มันอาจจะไม่ผ่านการติดตั้งนะครับ หายไปไหนวะ อ๋อ โผล่มาแล้ว เดี๋ยวตัวที่จะนานจริงๆก็คือตัว Unreal Engine ตัวจริงนะครับ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงอะ หรือว่าอาจจะเกินชั่วโมงด้วยซ้ำ นะครับ เนื่องจากว่าตัว Unreal Engine 5 เนี่ย พอติดตั้งเสร็จแล้วแบบเบาๆนะครับ ก็จะใช้ ฮาร์ดดิสก์ไปประมาณเกือบ 40 กิกได้อะครับ นี่ขนาดตัว Launcher ก็ประมาณ 500 เมกะไบต์เข้าไปแล้ว ขอ pause รอตรงนี้ก่อน รู้สึกจะนานตรงนี้ โอเคนะครับ พอเสร็จแล้วมันก็ขึ้นหน้าต่างดำๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ ทำการ initialize ตัว launcher โอเค นี่ก็เข้ามาที่ตัว launcher ของมัน อันนี้เนื่องจากว่าจริงๆแล้วผมเคยติดตั้งมาแล้ว แล้วก็เคยลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าพอเปิดเข้ามามันเลยล็อกอินให้ผมทันทีหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ล็อกอินก็มากดล็อกอินตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ล็อกอินผ่านตัว Facebook นั่นแหละนะครับ น่าจะใช่มั้ง เพราะว่าอันนี้มัน auto login ให้ผมเลย ผมว่าไม่ชัวร์ เสร็จแล้วเราไปที่ตัว Library นะครับ อันนี้จริงๆแล้วอย่างที่บอกผมเคยติดตั้งเคยใช้มานานแล้ว มันก็เลยถึงแม้จะติดตั้งมันมาอีกรอบหนึ่ง มันก็ไปสแกนไดร์ไปอะไรหาโปรเจกต์เอามาโผล่ให้ผมนะครับ เนี่ยก็ผมเคยซื้อของใน Market หรือว่าอะไรมันก็อยู่ใน Vault นะครับ โอเค เรามาทำการลงตัวเวอร์ชัน5 นะครับ เราก็กดที่ปุ่มบวกนะครับ อันนี้ผมเคยลงตัว4เวอร์ชัน4.27 ไปแล้ว มันก็อยู่แถวๆนี้นะครับ ซึ่งพังไปแล้ว อาจจะต้องกด repair ใหม่ แต่ผมกดที่ปุ่มบวก แล้วก็มาเลือกตรงนี้เป็นเวอร์ชัน5 Preview 1 นะครับ จะติดตั้งแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็คือติดตั้งแบบ binary file นะครับ เดี๋ยวมันจะดาวน์โหลดตัว binary file ให้เราเลย หรือว่าจะติดตั้งแบบ source code ก็จะกดที่ GitHub นะครับ เราต้องมี user GitHub แล้วก็เคยผูกไว้นะครับ อันนี้ผมลองกดให้ดูนะครับ เนี่ยผมมี user GitHub อยู่ อันนี้มันเข้ามาที่ GitHub ให้แล้ว มันก็จะบอกว่าวิธีที่จะดาวน์โหลดจาก source code ทำยังไงนะครับ นี่ก็คือทำตามมันบอกประมาณนี้ กดที่ลิงก์นี้นะครับ มันก็จะบอกว่าวิธีโหลดจาก GitHub ทำยังไง ผมเคยผูกไว้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าผมอยากจะโหลดจาก GitHub ผมก็จะกดที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเข้ามาที่ source code นะครับ repository ของตัว Unreal Engine เลือกเวอร์ชันเนี่ย มันจะเลือกเวอร์ชันได้เยอะกว่านะครับ ละเอียดกว่าการใช้ Launcher เพราะว่า Launcher เนี่ย มันจะได้เฉพาะเวอร์ชันล่าสุดของแต่ละเวอร์ชันย่อยนะครับ เช่นถ้าเลือก 4.27 มันจะเลือกได้เฉพาะ 4.27.2 นะครับ แต่ว่าถ้าเรามาดาวน์โหลดผ่าน GitHub เนี่ยได้แบบละเอียดเลยนะครับ เนี่ยเป็น100เวอร์ชันเลยมั้งนะครับ ย้อนกลับไปตั้งแต่ 4.0.1 ได้เลยนะครับ ก็แค่มากดที่โค้ดแล้วก็ดาวน์โหลด zip นะครับสำหรับการดาวน์โหลดแบบ GitHub แต่เราต้องไป compile source code เอง ซึ่งใช้เวลานานมากอาจจะหลายชั่วโมงเลยนะครับ อาจจะเป็นครึ่งวันก็ได้ แต่ว่ามันจะได้ฟีเจอร์ที่เยอะกว่าดาวน์โหลดแบบ binary file ผ่านตัว launcher นะครับ แต่ว่าผมว่าไม่ได้จะไปลงลึกขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาใช้แบบ binary file ผ่าน launcher โอเค พอเราเลือกเวอร์ชัน5 preview 1 ยังไม่เป็นเวอร์ชัน5 แบบตัวจริงนะครับ เป็นแค่ตัว preview อยู่ ตัวนี้เรากดที่ install ไป cancel ไปก่อนนะครับ ให้มาอ๋อกด install ละ warning release testing only นะครับ ก็ยังอย่างที่บอกมันยังไม่ใช่เวอร์ชันจริงนะครับ ถ้าเราจะทำเป็นเกมจริงจัง ก็ยังไม่ควรใช้เวอร์ชัน5 นะครับ เพราะตอนนี้มันยังไม่ออก อันนี้ผมกด install ไป เสร็จแล้วเวอร์ชันติดตั้งที่ไดรฟ์ไหนนะครับ ผมไปเลือกที่แล้วก็Program Files นะครับ เราก็เลือก option หน่อยหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าตอนแรกมันเลือก option Target Platform มาให้เยอะเกิน เช่นจะ build เกมบน Linux หรือเปล่า ผมไม่เอาอะใหญ่เกิน iOS ผมก็ไม่มีเครื่อง Mac นะครับ ผมใช้ Windows แล้วก็ผมใช้ Android แล้วกันนะครับเผื่อเอาไว้นะครับที่ Android โอเค มันก็จะดาวน์โหลด 15 กิกนะครับ แล้วก็ตอนติดตั้งเสร็จก็จะใช้ทั้งหมดประมาณ 40 กิก โอเค กด apply ไป กด install อันนี้ที่ได E ผมก็จะมีอยู่ เมื่อกี้มีพื้นที่เหลืออยู่ 75 กิกนะครับ ก็ หลังจากที่เราติดตั้งกด F5 เพื่อ refresh เรื่อยๆนะครับ ว่ามันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว SSD นะครับ เพื่อความเร็ว เพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นงานที่งานหนักอะการใช้ Unreal Engine เนี่ยจะมีบางส่วนที่ช้ามากๆเลย ถ้าใช้ฮาร์ดดิสก์ปกติเนี่ยอาจจะช้าจนทนไม่ไหวนะครับ ซึ่งจริงๆ เครื่องผมนี่ก็เครื่องเก่ามากแล้วเป็น 10 ปีก็อาจจะค่อนข้างช้านะครับ ใช้เป็น Intel Gen 4 Intel Gen 4 ก็ 8 ปีเข้าไปแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นการ์ดจอ 1080 Ti เนี่ยก็การ์ดจอค่อนข้างเร็ว เพราะฉะนั้นกราฟิกเนี่ยค่อนข้างเร็ว แต่ว่า ตัวการ compile ต่างๆ การ build เกม การคำนวณเนี่ยค่อนข้างช้า โอเค ตอนนี้มันก็ทำการดาวน์โหลดไปด้วย แล้วก็ติดตั้งไปด้วยมั้ง ถ้าเราอยากจะดู รายละเอียดชัดเจนกดที่ตรงดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ มันจะต้องทำการดาวน์โหลดทั้งหมด 15 กิก แล้วก็ทำการ install นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจทำไมดาวน์โหลดได้ช้า นะครับ แบบนี้ก็อาจจะต้องรอตอนดาวน์โหลดเนี่ยไม่นานมาก แต่ว่าตอน install เนี่ยค่อนข้างนานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็ทำการ pause ไปก่อน แล้วก็ ดาวน์โหลดเสร็จเมื่อไหร่ก็ค่อย มาต่อกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ก็ทำการติดตั้งแล้วก็ verifying อยู่ เมื่อกี้มันมี pop up ขึ้นมาให้กด yes นะครับ ก็กด yes ไป อันนี้ใช้เวลา โอ้โห นานเลย ประมาณเกินครึ่งชั่วโมงอะ นี่ขนาดใช้ฮาร์ดดิสก์ที่ความเร็วประมาณ 500 เมกะไบต์ per sec นะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จมันก็ทำการ cleaning up อันนี้มันติดตั้ง Quixel Bridge ด้วยนะครับ Quixel ก็คือมันจะ มี แผนกที่เขาไปสแกนพวกก้อนหินต้นทำต้นไม้ ทำพื้นนะครับ เราก็สามารถเอามาใช้งานกับเราได้เลยนะครับ มีโมเดลหลายอย่างให้เราเลือกใช้งานได้ฟรี โอเค พอติดตั้งเสร็จแล้ว ทำอะไรต่อดี เราลองกด launch นะครับ กด launch ดู ก็ allow access อันนี้เนื่องจากว่าผมใช้2หน้าจอแล้วหน้าจอนี้ไม่ใช่หน้าจอหลัก มันดันไปโผล่อีกหน้าจอหนึ่งนะครับ ก็กำลังทำการ launch อยู่ ใช้เวลาสักครู่หายไปไหนวะ อ๋อ มาแล้ว โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าจอเริ่มต้นนะครับ หรือว่าเป็น Project Browser ถ้าเราเลือกตรงนี้เป็น Recent Project มันก็จะเป็น โชว์ list ของโปรเจกต์ที่เคยทำนะครับ หรือตรงนี้เลือกเป็นเกม มันก็จะโชว์ template นะครับ ของ ตัวอย่างเกมเริ่มต้นให้เรานะครับ เช่น ใช้ blank ก็จะไม่มีอะไรเลย เหมือนมีท้องฟ้าแล้วก็พื้น First Person ก็จะเป็น มีปืน มีฉากให้เราลองยิงเล่นได้นะครับ Third Person ก็มีตัวละครให้เราเห็น มี ฉากให้เราวิ่งเล่นนะครับ Top Down ก็จะเป็นมุมมองด้านบน Handheld AR ก็จะเอาไว้บิวใส่พวกมือถือนะครับ เอาไปส่องตามโต๊ะ แล้วก็จับตัวละครเอามาวางได้ VR ก็คือต้องใช้พวก แว่นนะครับ VR เช่นพวก Oculus Quest นะครับ ตอนนี้ก็เป็น Meta ไปแล้ว Meta Quest Vehicle Advance อันนี้ก็เป็นเกมขับรถนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะลองมา สร้าง ฉากสร้างกลไก เล่นๆนะครับ ดู สำหรับคลิปนี้ก็จบลงที่เท่านี้ก่อนละกัน